อันไหนพร้อมปลูกก็ปลูก อันไหนพร้อมกินก็เก็บนะ กะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งกับโคกหนองนาเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้นะ ไก่ขันบ้านทุ่งกะจะพาทุกๆคนนี่มาเก็บเมล็ดพันธุ์นำ มาเก็บพืชพันธุ์ของเฮานำ แล้วก็มาย้ายคอกวัวคอกควายนำเนาะค่ะเนาะ นี่นะที่เห็นอยู่นี่ก็คือเฮาน่ะย้ายคอกวัวออกเนาะค่ะเนาะ นู้นน่ะคอกวัวเก่าของเฮาเนาะ เฮาจะย้ายออกเนาะค่ะเนาะ เฮาย้ายมาไว้อยู่นี่เนาะ เพราะว่าคอกวัวอันเก่าของเฮาน่ะ มันติดถนนเนาะค่ะเนาะ ซึ่งพื้นที่ตรงหั้นนะ เฮาจะเฮ็ดถนนเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ได้ย้ายออกมาไว้หม่องใหม่เนาะค่ะ เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งจะพามาเบิ่งไอ้เบี้ยบักค้อเนาะ สำหรับบักค้อส้มนะก็คือหลายๆคนน่ะอาจจะรู้จักนะ หลายๆคนก็อาจจะไม่รู้จักเนาะค่ะเนาะ ก็คือบักค้อส้มนี่ มันเป็นผลไม้ป่าเนาะ มันเปรี้ยวเนาะ เป็นผลไม้ป่าที่มีรสเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเป็นไม้ที่ให้ร่มเงาดีมากๆเลยนะ นี่นะ สำหรับเบี้ยบักค้อเนาะ ซึ่งไก่ขันบ้านทุ่งน่ะ เอามากินเนาะ ก็คือเอาหน่วยมันน่ะมากินเนาะ พอแต่กินแล้วก็เอามาหว่านไว้เลยนะ เอาเม็ดมันน่ะมาหว่านไว้เลย นี่ล่ะ พอแต่ผ่านไปจัก 3-4 เดือนนะ เฮาจะเห็นเบี้ยมันขึ้นมาแล้วเนาะ นี่นะ นี่นะ บักค้อนี่นะ เป็นผลไม้ป่าที่มีรสเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะ ก็จะออกเป็นพวงๆนี่ล่ะ ถ้าเป็นบ้านไก่ขันบ้านทุ่งก็เอิ้นบักค้อนั่นล่ะนะ ภาคกลางเขาเอิ้นหยัง ไก่ขันบ้านทุ่งก็บ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นไม้ป่านี่ล่ะ แต่ว่าไม้บักค้อนี่ไม้ดีดีนะ สำหรับไม้ค้อน่ะ บ่ว่าจะเอามาเฮ็ดเสาบ้าน บ่ว่าจะเอามาเฮ็ดไม้กระดาน หรือบ่เอามาทำฟืนทำถ่านน่ะ มันเป็นไม้ที่ดีมากๆเลยน่ะ นี่ล่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งน่ะ พอแต่กินแล้วนะ เฮาเอาเม็ดไปโรยไว้เลยเนาะ เฮาเอาเม็ดไปหว่าน เม็ดไปโรยเลยเนี่ย เฮาเห็นเนี่ย พอแต่ผ่านไปจัก 2-3 เดือน อย่างที่ไก่ขันบ้านทุ่งบอกแล้ว เฮาจะเห็นไอ้เบี้ยขึ้นมาเต็มเลยนะ ซึ่งบักค้อน่ะมันเป็นไม้ป่าเนาะ มันก็บ่ได้ยากในการเกิดเนาะ ขอให้มีดินชื้นๆแน่เนาะ แรกๆนะ แรกๆในการเพาะเมล็ดพันธุ์น่ะ ก็คือให้ดินชื้นๆนั่นล่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งเอามาหว่านช่วงหน้าฝนเนาะ ช่วงหน้าฝนนั่นล่ะ เพราะว่ามันขึ้นดีเนาะค่ะเนาะ นี่นะ พอแต่มันขึ้นมาแล้วนี่ เฮาก็มาเก็บใส่ถุงไว้เนาะค่ะเนาะ แล้วเฮาจั่งเอาไปขยายปลูกอีกทีหนึ่ง แต่ว่าบางคนน่ะ เขาก็เอาเมล็ดน่ะ หยอดใส่ถุง ใส่ถุงไว้เลย ถุงละเมล็ด ถุงละเมล็ด อันนั้นมันก็ง่ายเนาะค่ะเนาะ ก็คือการเพาะเมล็ดพันธุ์ของแต่ละคนมันก็แตกต่างกันออกไปล่ะ สำหรับ Kaikhan Banthung น่ะ บ่ได้เพาะใส่ถุงดำเนาะเนี่ย Kaikhan Banthung น่ะ เอามาโรยเลยนะ เอามาโรยใส่พื้นดินไว้เลยนะ หรือบ่เฮาก็เอาเม็ดน่ะ ไปย้ายๆๆๆไว้เลยก็ได้นะ แต่ว่าเฮาก็สิจำบ่ได้เนาะ ว่าเฮาเอาเม็ดฝังไว้หว่างใดแหน่จั่งซี้นะ ถ้าแม่นว่าเฮาเอาไปย้ายไว้เนาะ นี่นะ มันหลายเนาะค่ะ มันหลาย เฮาก็เก็บไว้ก่อนเนาะ เพื่อที่จะได้เอาไปปลูกตามพื้นที่ที่เฮาวางไว้นั่นล่ะ นี่นะ เฮาก็มีการวางแผนสำหรับจัดสรรปันส่วนที่ดินของเฮาเนาะ หม่องใดจะปลูกหยัง หม่องใดจะปลูกหยังจั่งซี้นะ ก็ค่อยๆปลูกไปเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง สำหรับโคกหนองนาของ Kaikhan Banthung นะ ก็เข้าปีที่ 2 นะ ซึ่ง Kaikhan Banthung ก็บอกทุกคลิปมันละนะ ว่ามันเข้าปีที่ 2 แล้วเนาะ มันก็ยังบ่ทันได้เห็นผลอิหยังมากมายเนาะ สิ่งที่จะเห็นผลแน่ ก็คือพวกกล้วย พวกข่า พวกตะไคร้นั่นล่ะ เพราะว่าพวกนี้น่ะจะเห็นผลภายใน 8 เดือน 9 เดือนเนาะ แต่ว่าสำหรับต้นไม้ป่าไม้ใหญ่แบบนี้น่ะ มันอีกนานนะ อีกประมาณ 4 ปี 5 ปีน่ะ จะเริ่มเห็นนะ ถ้ามันรอดนะ ถ้ามันรอดฤดูแล้งนะ นี่แหละ เฮาก็ปลูกไปเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้ใดที่เฮ็ดโคกหนองนานะ หาไม้ป่ามาปลูกไว้แหน่ก็ดีเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าไม้ป่านี่เป็นพืชที่ทนแล้งนะ แล้วก็เฮาบ่ต้องประคับประหงมมากมายนั่นนะ แต่ว่าต้นน้อยๆ เบี้ยน้อยๆจั่งซี้นะ ถ้าแม่นว่าเฮาเอาไปปลูกนี่ เฮาก็ต้องดูแลอย่างดีแน่ล่ะ เพราะว่าให้น้ำให้อาหารจั่งซี้นะ ถ้าแม่นว่าเขาติดแล้วนะ เขาใหญ่แล้วนะ ถ้าผ่านไปจัก 2 ปี 3 ปีนะ เฮาบ่ต้องดูแลก็ได้นะ เฮาก็ปล่อยให้เขาใหญ่ไปตามธรรมชาติจั่งซี้นะนะ แต่ว่าแรกๆเลยนี่ เฮาต้องประคับประหงม เฮาต้องดูแลคือกันเนาะค่ะเนาะ ต้นน้อยๆอยู่นี่ เฮาก็ต้องคอยให้น้ำให้หยังไปคือกันเนาะ ให้มันผ่านไปจัก 2 ปี 3 ปีนั่นล่ะ จั่งค่อยจะถือว่ารอดเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้นะ เฮาก็ทั้งปลูกเพิ่ม แล้วก็อันไหนพร้อมปลูกก็ปลูกนะ อันไหนพร้อมกินเราก็เก็บเกี่ยวนะ สำหรับมื้อนี้นะ การเฮ็ดโคกหนองนาของเฮาแต่ละวันนะ ก็มีการปลูกเพิ่ม มีการเก็บกิน มีการถางหญ้าดายหญ้าก็ว่าไปเนาะ แต่ละวันแต่ละวันน่ะ อันนี้ก็เป็นถั่วเนาะค่ะเนาะ เป็นถั่วที่เฮาเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เนาะ ทีนี้ถ้ามีพื้นที่ว่างๆนะ เฮาก็เอาไปปลูกไว้เลยก็ได้นะ เฮาเอาไปปลูกไว้เนาะ ทยอยปลูกครั้งละ 20 ต้น 30 ต้นน่ะ ก็คือว่าปลูกพอเฮาได้กินเนาะค่ะเนาะ ก็คือว่าเฮาบ่ได้ปลูกเพื่อขายมากมายเนาะ สำหรับ Kaikhan Banthung นะ บ่ได้ปลูกเพื่อขายมากมายนะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ใหญ่เนาะ เฮาก็เฮ็ดบ่หวาดบ่ไหวคือกันเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ ปลูกหยังแต่ละอย่างนี่ Kaikhan Banthung ก็บ่ได้ปลูกหลายมากมายนะ ปลูกไว้แต่พอกินเนาะ ยกเว้นกล้วยเนาะ เพราะว่ากล้วยนี่เฮาปลูกไปตามพื้นที่ เฮาบ่ต้องไปดูแล บ่ต้องไปอิหยังมากมายเนาะ เฮาปลูกทิ้งไปเนาะ สำหรับกล้วยน่ะ ก็คือเอาตามที่เฮาเฮ็ดได้นั่นล่ะ เอาตามลิมิตที่เฮาเฮ็ดได้นั่นล่ะ นี่นะ การปลูกไอ้ถั่วฝักยาวของ Kaikhan Banthung นะ บ่ได้เฮ็ดค้าง บ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมายนะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันบ่ได้มีเวลามาเฮ็ดค้างเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็คือว่าเฮาก็เอามาฝังไว้เลยจั่งซี้ล่ะ ขอให้แต่ฮู้ว่าเฮาฝังไว้ใดเนาะ ฝังไว้ตรงไหนของพื้นดินจั่งซี้นะ เฮาก็ฝังไว้เลย ฝังไว้เลยจั่งซี้ล่ะ เพราะว่าพวกถั่ว พวกแตง พวกอิหยังพวกนี้นะ มันเป็นพืชล้มลุกนะ มันเป็นผักที่อายุสั้นเนาะ ประมาณ 3 เดือน 4 เดือนจั่งซี้นะ ก็คือเบิดไปแล้วจั่งซี้นะ ก็คือเฮาก็เลยบ่ต้องได้เฮ็ดค้างเนาะ Kaikhan Banthung ก็บ่ได้เฮ็ดค้างให้เนาะค่ะเนาะ ก็เอามาฝังไว้จั่งซี้ล่ะ ทีละ 20 หลุม 30 หลุมจั่งซี้นะ บ่ได้ฝังแบบเป็นไร่เป็นไร่นะ เอาแค่พอได้เก็บกินเนาะค่ะเนาะ พอแต่มันใหญ่ขึ้นมา ออกหน่วยออกหยังขึ้นมา เฮาก็มาย่างเก็บกินเอาอะ ก็คือว่ามันพอได้กิน อย่างที่ Kaikhan Banthung บอกแล้วว่า มันพอได้กิน มันบ่ถึงกับได้ขายเนาะค่ะเนาะ นี่น่ะ ปลูกไปจั่งซี้ล่ะ Kaikhan Banthung ก็ปลูกไปจั่งซี้ล่ะ ถ้าอันใดที่เฮาเฮ็ดค้างให้นี่ อย่างคือค้างผักสาบผักหยังน่ะ ที่ Kaikhan Banthung เฮ็ดค้างให้น่ะ อันนั้นก็คือว่ามันต้องอยู่ตลอดไปเนาะค่ะเนาะ ความหมายก็คือว่าผักสาบนี่อยู่ได้จนรุ่นลูกรุ่นหลานน่ะ อันนั้นน่ะเฮาก็ลงทุนเฮ็ดค้างให้อยู่จั่งซี้นะ แต่ว่าสำหรับถั่วแตงจั่งซี้นะ Kaikhan Banthung ปลูกตามดินไปเลยจั่งซี้ล่ะ ถึงเวลาก็มาเก็บกินเอาเนาะค่ะเนาะ นี่ เดี๋ยว Kaikhan Banthung พามาตัดกล้วยเนาะค่ะเนาะ พามาเบิ่งกล้วย พามาตัดกล้วยเนาะ กล้วยหอมของ Kaikhan Banthung น่ะมันแก่แล้วนะ แล้วก็มีกล้วยหลายๆเครือแหละ เริ่มแก่ เริ่มได้กินแล้วนั่นนะ ก็ได้กินหลายอย่างแล้วล่ะ สำหรับโคกหนองนาของ Kaikhan Banthung น่ะ เข้าปีที่ 2 นี่เฮาได้กินแทบทุกอย่างเลยนะ กล้วยของเฮาเนาะค่ะเนี่ย อันใดแก่เฮาก็ตัดเลยเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ตัดไปทิ้งไว้แหละ เดี๋ยวมันก็สุกเนาะค่ะ เฮากะพร้อมอยู่พร้อมกินเนาะค่ะเนาะ แล้วกะมีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์เนี่ยที่เฮามีอยู่นี่ เฮาก็ปลูกไปเนาะ เราก็ทำสองอย่างสามอย่างในเวลาเดียวกันนี่แหละ ทั้งปลูกแล้วก็ทั้งเก็บกินเนาะ อันไหนพร้อมปลูกก็ปลูก อันไหนพร้อมเก็บก็เก็บนะ ก็คือว่ามันก็เฮ็ดสองอย่างสามอย่างคู่กันไปเนาะค่ะเนาะ การเฮ็ดโคกหนองนา การเฮ็ดสวนนี่มันก็บ่ได้มีแบบตายโต บ่ได้มีแบบ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ มันบ่ได้มีแบบตายโตเนาะ ผู้ใดอยากเฮ็ดรูปแบบใดก็เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ สำหรับการเฮ็ดโคกหนองนา ขอแค่ว่าเอาตัวเองให้รอด ก็คือเฮามีอยู่มีกินก็พอเนาะค่ะเนาะ นี่นะ สำหรับผลหมากรากไม้ของเฮาน่ะ เฮาก็ได้อยู่ได้กินเนาะ วันๆหนึ่งน่ะ เฮาอยู่กับไร่กับนา อยู่กับฮั้วกับสวนนี่ เฮาก็พอกินแล้วเนาะ วันๆหนึ่งน่ะ ก็หมายความว่าเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะค่ะ